สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมารีวิวเคส mutural นะครับเอาไว้สำหรับใส่ iPad ของเรานั่นเองนะครับเคส mutural เนี่ยทำ iPad รุ่นใหม่ๆออกมาแทบจะทุกรุ่นเลยนะครับก็พวก iPad mini iPad Pro iPad Air iPad Gen เจ็ด Gen แปด นะครับอันนี้ก็ทำออกมาทุกรุ่นเลย ข้อดีของมันคือมันไม่ย้วยนะครับเวลาที่เราถือเราจับนะครับเนี่ยปกติเราถือปุ๊บมันจะแม่เหล็กถ้าไม่ดูดติดนะครับมันจะห้อยแบบนี้นะครับซึ่งมันก็จะรำคาญใจเวลาที่เราถือถือไปถือมานะครับไม่อยากให้มันแบบห้อยแล้วก็เวลาเปิดเนี่ยให้หน้าจอมันดับให้หน้าจอมันสลิปตัวนี้ถ้าเราปิดเคสปุ๊บหน้าจอมันจะดับนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมันมีอะไรกันบ้างนะครับตัวนี้นะครับสามารถที่จะใส่ Apple Pencil รุ่นที่หนึ่งได้นะครับก็คือใส่เข้าไปพอดีนะครับแล้วมันจะมีปลอกตัวอ่า Apple Pencil ก็สามารถใส่ลงไปได้อีกนะทีนี้มาดูของจริงกันเลยดีกว่าเดี๋ยวจะหาผมว่ามีของจริงมาให้ดูนะครับก็มาดู body ตัวนี้เป็นแบบคล้ายๆกับจะเป็นผ้านะครับไม่ได้เป็นหนังนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นพลาสติกหรือ พี วี ซี นะครับวัสดุข้างหน้ามันเหมือนกับเป็นกำมะหยี่มันก็ไม่ใช่อะครับดูรอบๆตัวนะครับคือแข็งแรงมากโดยเฉพาะถ้าเป็นพวก iPad Air เนี่ยมันมีความงอใช่ไหมครับเคสตัวนี้แข็งใส่แล้วอ่ะโอกาสงอมันก็เกิดขึ้นน้อยมากๆนะครับช่องเสียบปากกาหรือดินสอก็จะยังอยู่ด้านด้านซ้ายมือนะครับลงไปนะครับตรงปุ่มโฮมเลยนะครับมันไม่กินขอบมากจนเกินไปเห็นเนื้อฟิล์มที่ผมติดไหมครับตัวนี้ตัวเคสไม่ได้ดันฟิล์มตัวกระจกนะครับตัวนี้เป็นฟิล์มกระจกนะครับแล้วก็จะมีฟิล์มตัวที่เป็นพลาสติกนะครับอันนี้ผมก็ลองดูแล้วเป็นของโฟกัสที่ผมลองดูนะครับหรือจะเป็นยี่ห้ออื่นๆจากที่เคยประสบการณ์ตัว Gen เจ็ด ที่เคยเอามาทาบดูแล้วก็ใช้เคส mutural มาโดยตลอดเลยนะครับก็ไม่เด้งออกนะครับสำหรับตัวฟิล์มเนื้อฟิล์มแล้วก็ตัว body มันสำหรับตัวเคสตัวนี้นะครับด้านซ้ายที่เป็นคล้ายๆกับกำมะหยี่ตัวนี้นะครับเป็นวัสดุที่แบบรู้สึกว่าจะเรียบเนียนไปกับตัวพื้นกระจกนะครับมันจะไม่ทำให้กระจกของเราอ่ะเวลาปิดอ่ะไม่เป็นรอยนะครับแล้วพอปิดปุ๊บหน้าจอตัวนี้มันก็จะดับอันนี้ใครหลายคนที่กังวลว่าหน้าจอมันจะดับไหมนะครับดับแน่นอนนะครับถ้าเราปิดด้านนี้เข้าไปโดยส่วนตัวเคสตัวนี้ผมเคยทำตกนะครับตกแต่ไม่แตกนะครับแล้วก็ body เนี่ยคุมตัวเลนส์กล้องไปด้วยนะครับใครชอบก็ไปหาซื้อกันได้นะครับเคส mutural พิกัดของเจ้าเคสตัวนี้ก็ใน Shopee Lazada ก็มีนะครับแล้วก็ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปก็มีขายเช่นกันใครชอบก็ไปเลือกซื้อเลือกชมเลือกหากันได้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ